สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำเทคนิคนะครับในการ ซ้อมพัตต์โดยที่ปัญหานี้นะครับเป็นปัญหาที่สำหรับท่านนักกอล์ฟที่ มีปัญหาการใช้ข้อมือในการพัตต์ไม่ว่าจะเป็นการ เสยลูกนะครับหรือว่าการดันลูกกอล์ฟ อุปกรณ์ง่ายๆเลยก็คือเราใช้ลูกกอล์ฟนะครับ1ลูก ในการซ้อม ก็คือว่าเราจะใช้ ลูกกอล์ฟนะครับ มา วางไว้ตรงข้อมือ ด้านซ้ายนะครับ ระหว่างข้อมือแล้วก็กริป จากนั้นนะครับมือขวาแล้วก็ set up ปกติ โดยที่เรานะครับจะประคองลูกกอล์ฟให้อยู่ในตำแหน่งเดิม แบบฝึกหัดนี้นะครับก็จะเป็นตัวเช็คว่าท่านนักกอล์ฟใช้ข้อมือในการพัตต์หรือไม่นะครับ ถ้าใช้นะครับก็จะมีการ งัดอาจทำให้ลูกกอล์ฟหล่นลักษณะนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับว่าเราใช้อุปกรณ์ง่ายๆเพียงแค่ลูกกอล์ฟเพิ่มอีกหนึ่งลูกเราก็สามารถพัตต์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ